สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มากับช่องวังนาชาแนลครับเรามาเที่ยว กับมาหาพี่เทพเนาะครับที่พี่เทพฟาร์มอย่างเนาะครับพี่เทพ
จอมขวัญฟาร์มครับ
อ๋อจอมขวัญฟาร์มนะครับมาเบิง เจ้าเพชรซาอุครับมื้อนี้โอ้หล่อแฮงครับพี่น้อง หน้าเขาครับแต่ว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นฮ้อนนะครับเนาะเราก็บ่อยากไปจับไปกวนเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่น้องโอ้สุดยอดมากครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไม่ได้เอาไมค์เอาอิหยังมานะครับพี่น้องมาถ่ายกันเพียวๆครับอยากมาเบิ่งเพิ่นเนาะ ใหญ่แฮงครับ พี่เดชครับตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับพี่
5 ปีครึ่งครับ
5 ปี หนักประมาณเท่าไหร่ครับพี่เดช
โอ้บ่ได้สร้างโดนแล้วเนาะน่าตัน ประมาณตันกว่าๆตันหน่อยๆครับ
ตัน ตันกว่าแล้วแม่นบ่พี่ โอ้ย ใหญ่มากครับท่านผู้ชมสุดยอดมากครับดูท้ายครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมไกลๆนะครับวันนี้ น้องเขาร้อนครับ
มันเห็นตัวนี้มันมีฮอดรอบเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ว่าผมก็ลุ้นผ่านรอบอยู่มันสิมีบ่เป็น
ว้าพี่น้องดูครับ
มันก็เงียบมาได้2 มื้อแล้วแน่
สุดยอดมากครับ
มันเลยสิอันนี้แน่จังหน่อย
เดี๋ยวเขาจะช่วงดูท้ายๆครับ ดูครับดูท้ายครับพี่น้อง ป๊าดแข้งขาพี่น้อง สุดยอดครับ มีตัวเมียเป็นสัตว์แล้วนะครับวันนี้เพิ่นก็ เจ้าเพชรก็สิใจร้อนๆหน่อยครับแล้วก็ไม่อยากกวนทั้งอากาศร้อน หำตกแล้วครับพี่น้องเห็นตัวเมีย โอ้โห คุณครับขอคนทั้งคุณครับ
ผมถ่าเบิ่งลูกมันก็ ตัวแม่มันสิคลอดแล้ว แม่นั่นมันสิคลอด
เมื่อวันไหนพี่
นี่แล้วรุ่นจะดี
วันนี้อ๋อถ่าจอบอยู่แม่นบ่พี่
คืนนี้บ่ แม่น
นี่ครับพี่เทพเพิ่นรุ่นลูกสาวนะครับมื้อนี้
รุ่นลูกสาว
ลูกเพชรซาอุบ่ครับพี่เทพ โอ้พี่น้องมาจอบเอาเด้อครับถ้าได้ลูกสาวเพชรซาอุพี่น้องโอ้ย
ความหวังของความหวังของพ่อ
เท่าใดก็หอบให้เพิ่นโลดครับถ้าเห็นพ่อมันปานนี้เบิ่งครับพี่น้อง
นี่มันมีลูกอีกตัวหนึ่งอยู่ตัวลูกสาว
ครับ
ตัวแรกลูกสาวกกเป็น
ครับอีกจักหน่อยเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับลูกสาวเพชรซาอุเนาะ มีออกมาตัวหนึ่ง นี่ครับเบิ่งให้เบิ่งให้หายเบื่อเบิ่งนานๆเลยครับพี่น้อง
เพชรอาบน้ำไหม มาเร็ว มานี่มา
เพิ่นร้อนอยู่นะครับเนาะ
มาไปอาบน้ำ
ไปพี่เทพเพิ่นสิจูงออกไปให้ ลูกชายเพิ่นอาบน้ำนะครับเนาะ
หยุดหยุดหยุด รอนี่
นี่บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่คอกจอมขวัญฟาร์มนะครับ ดู ป๊าด สุดหล่ออาบน้ำครับพี่น้อง เพชรซาอุครับ ลูกเขาเยอะป่ะครับพี่เทพตัวนี้ ที่แบบที่ออกมาแล้วอะครับ
แปดโตแล้ว แปดโตนี่ตัวที่เก้าเนี่ยกำลังที่ออก
อ๋อ มีที่อื่นบ่พี่เทพฟาร์มอื่นไหมครับ ที่เขาได้ไปไหมครับมีไหมครับ
แม่นมีอยู่ฟาร์มอื่น
อ๋อ
แต่ก็กระจายกันไปหลายที่อยู่
อ๋อ มีแต่คนมาขอแบ่งไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นหวงพันธุกรรมครับ พี่เทพเล่าให้ฟังครับว่าปีที่แล้วรีด6ครั้งได้แค่เดียวบ่ครับพี่
แม่นครับเทื่อเดียวได้200หลอดนึง
ได้200หลอดครับ มื้อนี้บ่เบิดอีหลีเด้อครับพี่น้องผมมาถามพี่เทพแล้วมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าเบิดครับ
แม่นี่แล้วมั้ง ต้นว่าต่ออยู่ไปแล้ว
มาแล้วครับไปแล้วเห็นตัวเมียครับพี่น้อง ไม่รู้ คึกแล้วครับพี่น้อง เพชร โอ้ยเพิ่นเห็นตัวเมียครับพี่น้อง ให้ดูกันยาวๆครับพี่น้อง โอ้ยอาลาด
เป็นไม่อยากออกสอบอะไร
<laughs> แค่5 ปีครับใหญ่ขนาดนี้
มาหน่อยสิ
<laughs> นี่ครับเรามาดูแม่นี้ครับ แม่หงบอกครับพี่เทพ
ของพันล้านครับ
แม่หงพันล้านนะครับ
เชื่อ
แม่หงเป็นลูกพ่อใดแม่ใดครับพี่
แม่เพิ่นชื่อแม่ดอกคูณอยู่เวรุวันฟาร์ม
ครับ แม่ดอกคูณเวรุวันฟาร์มเนาะ พี่น้อง
คือสายเลือดของทางแม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณนี่เขาสูงบ่พี่
แม่ดอกคูณ144ครับ
144แต่อู้แต่ลูกเพิ่นคือใหญ่คักเลย
แต่ลูกเพิ่นแต่ละโต สุดยอดทั้งนั้นเลย
ครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
พอนี่เบิ่มพันล้าน
เป็นลูกเบิ่มพันล้านเลยครับ
อันนี้ก็สิเป็นก็ยังสายเพชรอุดรบวกกับเบิ่มพันล้าน
อ๋อ เป็นสายเพชรอุดรบวกเบิ่มพันล้าน ป๊าดพี่น้องดูท้ายดูเบิ่งควายเพิ่นครับ โอ้ยเนาะ
เนี่ยเป็นสาย
ใหญ่เนาะ
เนี่ยลูกสาวของพันล้านลูกสาวเพชรซาอุ
เดี๋ยวผมจะ ให้แง้มเบิ่งที่เด็ดครับพี่น้องเฮ้ยเขาทรงมหาเสน่ห์เลยครับ เดี๋ยวเราเบิ่งตัวนี้กันเนาะ พันล้านได้จักขวบแล้วครับพี่
แม่นี่ฟันแท้ คู่สอง
นี่ครับให้เทียบกับพี่เทพว่าเพิ่นสูงปานใดครับ
ถ่ายยังสูงเลยเนี่ย
เบิ่งท้ายนะครับ โอ้ย สิท้ายสิท่วมหัวผมแล้วครับนี่ตัวนี้ครับกำลังมาครับ เนี่ยถึงหน้าถึงหัวผมแล้วครับพี่น้อง สูงเติบอยู่ครับ ดูท้ายครับ นมขาวนมนี่เนาะพี่เนาะ
ยังสาวอยู่ แม่นี่ยังสาวอยู่แม่นี่
ผิวเพิ่นนี่เป็นสีจั่งซี้ตลอดเลยบ่พี่เป็นสีเหลืองจั่งซี้บ่ครับ
แม่ แต่ว่าลูกเป็นสีดอกเหล้าเด้
อ๋อ ลูกเป็นดอกเลา โอ้งามแรงพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมต่อไปครับผม อันนี้ตัวเมียตัวผู้ครับพี่เทพ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
เมียทั้งสองสาวหน่อยทั้งสองเนี่ยลูกสาวแม่นี่ล่ะ
อ๋อ ลูกสาวเพชรซาอุบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกเพชรซาอุตัวนี้ลูกรถถัง รถถังนี่เป็นลูกของโชกุนโชกุนของเสียแคท
อ๋อ อ๋อ เป็นสายโชกุนเหรอครับ
แม่นครับ
โชกุนนี่มันเป็นลูกเพชรอุดรบ่ครับพี่หรือเป็นลูกตัวใดครับ
เป็น สายสุดรอสุดรอว่า
อ๋อ อ๋อ เป็นสายสุดหล่อเลยครับ อืมนี่แหละ อันนี้แม่หยังนี่ครับพี่ตัวนี้
นี่ซื้อพิกุลทอง
พิกุลทอง โอ้กะโหลกดีนะ
ลูกดาวซีพี่เลยเนี่ย
อ๋อ สายดาวซีพี
อันนี้เชื่องอยู่ตัวนี้เชื่องอยู่
ครับ
ตอนนี้ดอกตัวนี้อยากอันนี้ซื้อ
โอ้หน้าเขาเป็นควายแม่ที่กะโหลกใหญ่หน้าเขาดีหน้าแห้งครับพี่น้อง
มีเสน่ห์แม่
นะ เป็น เพิ่นมีหม้องขายของเพิ่นเนาะพี่เนาะ มี
นี่ล่ะ
ถ้าเป็นไก่ก็ไก่เก่งครับพี่น้อง
ได้คนที่เบิ่งส่งเนี่ย
<laughs> เพิ่นมีตัวมีหม้องเก่งนะครับ จ่ายลูกเป็นตาเก่งครับ เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง โอ้ย
มันบ่ค่อยอยากย่างแล้วก็เลยบ่อยากเอาออกมาปานใดเดี๋ยวลูกไหล
ครับ ครับ อ๋อ ตอนนี้ท้องใกล้คลอดบ่พี่ตัวนี้บ่ที่พี่ว่า
รุ่นคืนนี้ล่ะแม่นี่ล่ะ
อืม
คืนนี้สิคลอดแล้ว
ซาวเบิ่งแล้วแม่นบ่พี่ตัวเมีย
บ่ได้เศร้าครับ
อ๋อ รอลุ้นแม่นบ่ครับ
รุ่น เนาะ อยู่นี่บ่ เศร้าเพศดอกรุ่นอย่างเดียว
<laughs> พี่เทพขอถามนะ ถ้าเป็นตัวผู้อ่ะ พี่เทพมีราคาแบบเคยคิดไว้บ่ลูกแม่เนี่ยครับพี่
มันก็แล้วแต่
อ๋อ
โตของควายที่จะออกมา
ต้องมาเบิ่งที่ตัวควายนะครับต้องถาเบิ่งเพิ่นการเจริญเติบโตว่าออกมาดีบ่ครับพี่น้อง
ครับ แม่น
ไผอยากเห็นอยากมาชมตัวจริงนะครับ มาเบิ่งที่ฟาร์มพี่เทพเนาะพี่เทพก็ใจดีครับ ผมทักเข้ามามื้อนี้เพิ่นก็อนุญาตให้มาเลยครับพี่น้อง ว่าครับ แต่ว่าต้องทักเพิ่นมาก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าพี่เทพเพิ่นก็มีงานมีอาชีพของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีเวลาอยู่ฟาร์มตลอดครับ
จำกันไม่ได้
พี่น้อง พี่เทพครับก่อนจบขอให้พี่เทพพาไปชมแม่ช้างดำนะพี่สักแป๊บนึง มาครับพี่น้องเฮามาชมแม่ช้างดำครับพี่น้อง แม่ช้างดำเป็นควาย เป็น <laughs> เอาแล้วรู้แล้วพี่ไปเลย
เอาแล้วบาดนี้เดี๋ยว ปีนคอกแล้ว
เอาแล้วครับเหตุการณ์ <laughs> รุนแรงเกิดขึ้นแล้วครับปีนคอกเลยครับ น้องดื้อครับน้องอยากเล่นครับพี่น้อง <laughs> เห็นหมู่ออกมาครับน้องเห็นนะครับลูกตัวเผือกครับออกมา เห็นน้องอยากไปเล่นน้ำครับ โอ้งามแฮงพี่น้องเห็นคนละ ไปครับมาพี่เทพสะดวกแล้วครับ
แม่นี่เราสิตื่นคนไหนจังหน่อย
ครับเป็นแม่เป็นสายตางนะครับเพิ่นก็ตื่นๆสักหน่อย <laughs> พังอยู่บ่พี่เทพ <laughs> ทะลุเลยบ่ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้องแม่ช้างดำ สูงเท่าไหร่ครับพี่แม่นี่พี่เทพ
ประมาณ150ไปปลายครับ
150ไปปลาย
ผมก็บ่ได้วัดแค่เสียเพราะว่ามันย่านตลับเมตร
อ๋อ ครับ เข้าคอกแล้วพี่น้อง
ถ้าแมมยังจำแม่มันได้
แม่ช้างดำ
ช้าง
แม่ช้าง
อ๋อ
มันเป็นจังซี่ล่ะคัน
อ๋อถ้าไม่คุณไม่น้อย
คน ปิดกินแน่มันก็สิอันนี้ คนมาหลายมันก็นี่
พ่อแม่มันเป็นตัวใดครับพี่แม่ช้างดำ เป็น
แม่พ่อแม่มันบ่ฮู้ครับแม่สร้างครับ
อ๋อพี่
8 ปีแล้วน่าจะ8 ปี 9 ปีแล้วแม่สร้าง
อ๋อพี่ไปเจอตัวมาแล้วพี่ก็ซื้อมาได้ป่ะครับตัวนี้พี่
พ่อเพิ่นเอามาไว้ครับ
อ๋อครับ ดีแล้วครับพี่น้องควายตัวนี้พื้นดีแฮงครับ
มันมีเสน่ห์
ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยเอามาไว้
ถ้าแม่นไก่ก็ไก่เก่งเนาะพี่เนาะมีแผลตีเจ็บแผลกินเนาะแบบหน้าเขามัน โอ้แน่นอนครับพี่น้องเล็บ
ว่ามันสามสายเลือดผมได้แม่เนี่ย
เล็บ
มีทั้งจับทั้งล่าทั้งไทยเลือดไทยอยู่เนาะ
ครับอ๋อ
ช้าง
เพิ่นดูครับบ่แม่นดูครับเพิ่นบ่คุ้นกลิ่นเราครับพี่น้องเราต้องถอยออกมาจักหน่อยครับ โอเคครับ พี่เทพครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เทพหลายๆนะครับที่ให้ผมได้เข้ามาเที่ยวชมครับไผ
ครับผม ครับครับ
ว่างเนาะครับพี่น้อง ผ่านมาทางบางปะอินมาแวะเล่นกับน้องๆแถวนี้ได้นะครับโอ้ยพี่น้อง กำลังเข้าเวลา เริ่มม่วนแล้วครับ น้องๆกำลังหิวเนาะครับเนาะ ไปพี่นี่วันนี้เราขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ อืม ต้องทำความสะอาดหูจั่งซี้ตลอดบ่พี่เรื่อยๆบ่ครับ
ครับเรื่อยๆ
อืมเพราะมันหูเพิ่นใหญ่เนาะครับต้องเช็ดให้เพิ่นเนาะมัน
เช็ดอีกนะเขาบอก
หนาแรง
ยังไม่เสร็จ
ครับเราจากลากันไปด้วยรูปเจ้าเพชรครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ใครสนใจ อยากชมเจ้าเพชรเข้ามาดูได้นะครับที่บางปะอินนะครับที่จอมขวัญฟาร์มเนาะครับพี่น้องแม่นบ่ครับครับลองติดต่อหรือทักเพจยักษ์ใหญ่บางปะอินไปได้นะครับ ครับไปแล้วครับพี่น้อง